เงินมันพาไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้นะครับพาให้คนเกลียดกันทะเลาะกันพี่น้องเพื่อนฝูง นะครับก็เป็นกำลังอันสำคัญของศาสนาและเป็นกำลังสำคัญของชาติของแผ่นดิน นะครับท่านเริ่มต้นในการเป็นผู้ให้นะครับชีวิตท่านก็จะมีที่จะให้ตลอดกาลนะครับไม่มีวันที่จะขาดแคลนไม่มีวันที่จะขัดสนเพราะเรามีแล้วเชิญนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับท่านใดที่จะร่วมบุญถวายข้าวถวายน้ำนะครับเป็นมหาสังฆทานในโลกแล้ว นะครับเพราะที่บางคนเขาเกิดทะลุกำแพงบ้านเศรษฐีนะครับเกิดมารวยท่านสันนิษฐานเอาไว้เลยว่าอดีตชาติเขาได้ให้ทานช่วยเหลือคนยากจนนะครับอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์สามเณร
ตูดหมี เห็นหมี เคตัวโคตรใหญ่
ทำไรโอ้โหขามันเจ็บนี่หว่า ขาเจ็บเหรอ โอ้โหมึงอ้วนจนแบบ <laughs> ไม่ต้องเอาหน้าแบบ
มีกี่ตัววะ
มึงอ้วนอ่ะ
สองตัวเหรอ
มึงอ้วนไปนั่นไหนตัวนั้นเกาหมีหมาเหรอเขาเรียกหมีอะไรหมีควายหมีหมา
เบนมอร์เฮ้ยเขาสวยว่ะ
น่าจะครอบครัวมันนะครอบครัวป่ะใช่ป่ะมึงเป็นผัวไอ้พวกนี้ป่ะ
ลองถามดูดิ โบ
อืม
โบ โบ โอ้ มึงควงทำไม
แข่งท้องมึงใช่ทะลักเลยนะเว้ย
ตัวนี้มันเชื่องสุดแล้วนะ
อืม
นี่แม่มึงอยากให้คิ้วดกใช่ไหมเอาอัญชันทาเนี่ย
อืม แต่พูดถึงอ่ะ เขาขายถูกมากเลยนะ โอ้โหอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้มันคืออะไรวะ
พวกเอกสารแจ้งความอ่ะ
อืม
โคตรเก่า
อืม ไฟไหม้เหรอวะ
ไหนวะ สองสี่ปวกไง
ไม่หรอกเออไม่ ไฟไหม้
ปวกกิน
นี่รอยไหม้
นิดเดียว เนี่ยปวกกิน สมัยนั้นนี่ทันใจอยู่วะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now.